นี่ครับ นี่ครับหนังสติ๊กครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ ปลานิลก็ยังเสร็จนะครับ นี่ครับ ขอแต่ลอยขึ้นมาให้เห็นนะครับ นี่ครับ ไม่รอดครับ ลอยขึ้นมาปุ๊บ เสร็จปั๊บเลยนะครับ นี่ครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ แจ๋ว เป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ครับ ตีเหยื่อปลอมก็ได้ปลาช่อนครับ ยิงหนังสติ๊กก็ยังได้กินปลาช่อนอีกนะครับ นี่ครับ ปลานิลปลาช่อนบอกขอให้บอกครับ มีหนังสติ๊ก เหยื่อปลอมตีไปเรื่อยๆก็ได้ครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ แจ๋วอีกแล้วครับท่าน หนังสติ๊กก็ได้กินปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ถือหนังสติ๊กออกจากบ้าน บอกผบ.เตรียมเครื่องไว้รอเลยนะครับ แจ๋วเยี่ยม
ครับ สวัสดีครับน้าๆทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาเฝ้าปลาครับบนต้นไม้ที่เดิมเรานี่แหละครับ ต้นไม้นี่ครับ บนต้นไม้ที่เดิมเรานะครับ วันนี้ ไม่รู้ปลามันจะล่องปลามันจะลอยหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ โอ้ย ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ดี ไม่รู้ปลาจะลอยหรือเปล่าครับ มันก็เริ่มลมบ้าง แต่วันนี้ดูน้ำก็ดีอยู่นะครับ บรรยากาศลมพัดเย็นๆนะครับวันนี้ แต่ปลามันจะลอยจะล่องให้เราได้ยิงหรือเปล่าวันนี้ แต่ตอนนี้ไม่เห็นมีปลาลอยเลยครับ ปลาเล็กก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ วันนี้ ลมแต่เช้าเลยครับ วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีผลงานให้นาๆได้ชมกันหรือเปล่าวันนี้ เราจะกินแห้วหรือจะได้กินปลาครับวันนี้ เอาครับ ลองเฝ้าดูครับ ถ้าปลาไม่ขึ้นเราก็ ลองย้ายเข้าไปดูบนต้นมะขามข้างในนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ คงได้กินแห้วครับวันนี้ มีเวลาครึ่งวันครับวันนี้ เพราะว่าเราต้องไป ผมต้องไปรับลูกกับแฟนนะครับ ที่ทำงานครับ ทำงานครึ่งวันครับวันเสาร์ ไปครับ ตามลุ้นตามชมกันเลยครับ
เอาครับ เอาครับนี่ครับ วันนี้เราไม่แห้วแล้วครับ ได้เวลากลับแล้วครับปลาไม่ล่องนะครับ วันนี้ ล่องก็ล่องลึกนะครับ มองไม่เห็นครับ ได้เวลากลับแล้วไปรับแฟนกับลูกนะครับ นี่ครับ เวลาช่วงเราเดินมาเราก็มาเจอปลานิลหลุมครับกำลังกัดกันครับ ได้จัดไปได้ตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ จัดมาได้ตัวหนึ่งครับ วันนี้ เอาครับ ถ้ามีเวลาเราคงได้ไปหาตะเวนยิง แถวแถวบ้านนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับ วันนี้ลมแรงด้วยนะครับวันนี้ อากาศเย็นปลาไม่ล่องไม่ลอยเลยครับ นะครับ ถ้ามีเวลาคงได้ลุ้นกันอีก ได้ตามชมกันเรื่อยๆนะครับ คงมีผลงานเพิ่มอีกนะครับ ไปครับ เอาครับ นี่ครับปลานิลสวยๆครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ช่วงนี้หาปลานิลยากหน่อยครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับไซส์นี้ เดี๋ยว เอาครับ นี่ครับ ผลงานเราครับหนังสติ๊กนะครับ นี่ ติดร่องครับนี่ครับ ใสสวยเลยครับนี่ครับ เป้งๆเลยครับ นี่เราจะไม่มีช็อตยิงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา จะเป็นคลิปโชว์อย่างเดียวนะครับตอนนี้ เอาครับ ตามชมไปเรื่อยๆครับ ว่าเราจะได้ปลานิลไปทำกับข้าวกี่ตัวครับวันนี้ ตามชมครับ
ครับ มาอีกแต้มสองแต้มแล้วครับ ปลาขึ้นเยอะเลยครับ ตอนนี้ปลามาเพียบเลยนะครับ นี่ครับ ตามชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสวยๆหางแดง อีกตัวเราก็ยิงได้แล้วครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ปลามาอีกแล้วนะครับ ตามชมเรื่อยๆครับ ไปครับ นะครับ
ไม่มีที่ตั้งกล้องเลยนะครับ ที่ตั้งกล้องไม่มีเลยครับวันนี้
ในระหว่างที่รอปลาเราก็มาคุยกันเล่นๆก่อนนะครับ นี้ ผลงานเราก็ได้หลายแต้มอยู่ครับวันนี้หลายแต้มแล้ว ปลามันก็ยังไงล่ะ มันก็มาเรื่อยๆนะครับปลาเราก็ไม่มีที่ตั้งกล้องด้วยนะสิครับ นี่เอาครับ กี้ก็ขึ้นเรื่อยๆครับยิงได้ 3-4 ตัว น้ำมันก็ขุ่นๆหน่อยนึงครับ มันลมครับวันนี้มันลมนะครับ ไม่รู้จะตั้งไว้ไหน เดี๋ยวนะ ผมหาที่วางกล้อง มันไม่มีที่วางกล้องนะครับ โอ้ย หมายเราก็เป็นคลองอยู่ข้างล่างนี่นะครับ อยู่บนปลายไม้ครับ <laughs> บนต้นไม้นี่ครับ ผมก็อยู่บนต้นไม้ครับ นี่ครับ ข้างทาง เป็นข้างล่างเป็นคลองนะครับ ไม่รู้ โอ้ย หาที่ตั้งไม่ได้เลย ลำบากครับ อยู่บนต้นไม้ลำบากมากเฝ้าปลามาครับ ไม่รู้มันจะมาอยู่หรือเปล่า ปลามันก็เริ่มสายแล้วครับวันนี้ ไปหลายหมายเหมือนกัน หมายตัวสองตัว หายากครับ หมายเก่าที่เราไปยิงมันก็ยังไงล่ะ มันคนพื้นที่เขาเอาเรือลง เอาเครื่อง <coughs> ปั่นไฟครับ เครื่องปั่นไฟลงช็อตปลาเลยนะครับ กลางวันแสกๆเลยก็ไม่กลัวอะไรเลย ช็อตปลาน่าจะ ถ้าเป็นแบบนี้ปลาก็สูญพันธุ์หมดเลยนะครับ ครับ เข้ามาเติมกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี้ปลาก็มีเรื่อยๆนะครับ ดูครับ มันขึ้นอยู่นะครับ แต่มันยังไม่ผ่านมาทางหน้าเราครับปลาขึ้นเรื่อยๆครับ เข้ามาชมมาเติมกำลังใจมาลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่มีช็อตยิงให้นานาได้ดูกันนะครับ อาจจะเป็นคลิปโชว์ผลงานนะครับ ผลงานที่เรายิงขึ้นมาได้แล้วเรามาโชว์กันนะ ว่ามันลำบากครับ หาที่ตั้งกล้องก็ไม่ได้ ขึ้นบนต้นไม้หาไม้ใหม่ๆครับ ไม้เก่าๆไม่มีที่ยิงแล้ว หาไม้ใหม่ๆครับวันนี้ ตามชมมาเรื่อยครับ ครับ
นะครับ นี่เราลงมาเก็บปลานะครับ เรายิงได้5 แต้มนะครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับนี่ครับ หนังสติ๊กเรานะครับ มาเก็บปลาก่อนครับมดเจาะ ปลาแห้งหมดแล้วเหยียบใส่ถังก่อนนะครับ นี่ครับผลงานเรา ก็ตัวสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป้งๆเลยนะครับ หนังสติ๊กครับผลงานหนังสติ๊กครับ เยี่ยม ตามชมนี้เลยครับ นะครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ในวันที่อากาศเปลี่ยนนะครับ ทั้งลมด้วยนะครับลมแรงนะครับวันนี้ เนี่ยครับ ผลงานเราก็พอตัวรอดได้นะครับวันนี้ พอได้ ทอดครับพอได้ทำกับข้าวครับวันนี้ นะครับ เนี่ยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ